สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะคุณครู
วันนี้ เลิศวันนี้พบกับคุณครูแนทตี้ในวิชา คณิตศาสตร์ มาสิเด็กตัวน้อยเรามาร้องเพลงสุขสันต์เวลาเราเรียนด้วยกัน เปล่งประกายด้วยความมั่นใจก้องดัง มาพร้อมพลังเพื่อรวมพลังที่ไม่มีหดหาย กวาดถูลอยในห้องให้สดใสไปกับเพลง ที่ร้อง เล่นทำนองในห้องเพื่อให้ห้องของเรานั้นมีบรรยากาศน่าเรียน กิจกรรมสนุกสนานรื่นเริง พาเพลิดเพลินหัวใจ ให้เราเรียนไปกับเสียงเพลงตบมือให้คุณครูแนทตี้หน่อยในวันนี้นะคะ เอ๊ะ อะไรเอ่ย เอ๊ะ อะไร เอ๊ะ อะไร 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 สงสัยไหมคะ วันนี้คุณครูแนทตี้จะมาเปิดร้านขายของ เด็กๆ คะ ตั้งแต่เราโตมาจนถึงป.3 ไหนใครเคยไปเที่ยวห้างบ้างยกมือขึ้น ถ้าวันนี้คุณครูแนทตี้จะแจกอะไรเอ่ยเดี๋ยวจะแจกอะไรเอ่ย อ๋อแจกอะไรเอ่ยอะไรเลย ถ้าคุณครูแนทตี้จะแจกเงินให้พวกเราไปช้อปปิ้งไปไหมคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูแนทตี้จะแจกตังค์คุณครูแนทตี้แจกกันปั๊บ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 เลยให้เด็กๆไปช้อปปิ้ง นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้ง คุณครูแนทตี้จะขอพูดถึงการเขียนรายรับรายจ่ายก่อน เด็กๆรู้ไหมว่าการเขียนรายรับรายจ่ายมีประโยชน์ยังไง รู้ไหมคะ ไม่รู้อ่ะคุณครูจะบอกแล้วกัน ถ้าสมมุติวันนี้คุณครูแนทตี้ไปซื้อของ100 อย่าง ถามหน่อยคุณครูแนทตี้จะจำได้หมดไหม แต่ถ้าคุณครูแนทตี้จดไว้คุณครูแนทตี้จำได้ไหม จำได้เนาะคุณครูแนทตี้ก็จะจดไว้ว่า วันนี้ป๊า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 คือใครคะ วันนี้ป๊าป๊าให้เงินมาป๊าป๊าให้เงินมา50 บาทสมมติเนาะป๊าป๊าให้เงินมา50 บาท ก็เลยแบบไปซื้ออะไรไปซื้อขนมไป20 บาทป๊าเหลือเงินกี่บาทคะ30แต่ถ้าไปซื้อเกินได้ไหม ไม่การบันทึกรายรับรายจ่ายจะทำให้เรารู้ว่า เราวางแผนการเงินยังไง เราจะใช้เงินในพอเหมาะพอดี จะทำให้เราเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์อดออม จะทำให้เรารู้ว่า เราใช้ไปเท่าไหร่ เรายังไม่ใช้เท่าไหร่ นะคะดีไหมลูก ดีเดี๋ยวครูจะสอนบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ